ไสยดำเล่นงาน ขนหัวลุก คนทำกับผมตายแล้ว เมื่อสัปดาห์ก่อนผมโดนแย่งแฟน คนที่แย่งชื่อต้อม เขาทุกอย่างดีกว่าผม โกรธจนสติหลุด เพื่อนเลยแนะนำให้ไปหาอาจารย์สกุลดำ เก่งเรื่องนี้ แต่ของเขาแรงนะ ผมไปหาในป่าลึก อาจารย์ให้กบเหรียญใส่ถุงผ้าแดง เอาไปฝังหน้าบ้านเขา เที่ยงคืนตรงจะเห็นผลใน 3 วัน คืนนั้นแอบไปฝัง ใจเต้นแรง วันที่ 3 ข่าวแพร่ว่าต้อมเป็นบ้า เขานั่งหัวเราะคนเดียว พูดกับอากาศ แฟนเก่าเลยทิ้งเขาไป ผมดีใจมาก คิดว่าได้แก้แค้นแล้ว แต่คืนนั้นเอง ตอนตี 3 ได้ยินเสียงหัวเราะ อิอิอิ จากนอกบ้าน ส่องหน้าต่างดู เลือดเยือกแข็ง ต้อมยืนหัวเราะอยู่หน้าประตู ตาเขม้นดำ เขายืนจนไก่ขัน เช้าถามเพื่อนบ้าน บอกไม่เห็นใครผ่านมา คืนที่ 2 มีเสียงเคาะประตูทั้งคืน แต่ไม่มีใครข้างนอก คืนที่ 3 น่ากลัวที่สุด เห็นต้อมนั่งในห้องนั่งเล่น สวัสดีครับ ขอบคุณนะ เขายิ้ม แต่ตาดำวาบ ผมวิ่งหนีไปนอนโรงแรม เช้าวันต่อมา กลับบ้านพบต้อมนั่งตายแข็ง ใบหน้ายิ้มเยาะ ตำรวจบอกหัวใจวาย แต่ไม่รู้เข้าบ้านได้ยังไง ประตูล็อกหมด หลังจากนั้นเห็นต้อมทุกที่ ในกระจก หลังต้นไม้ ตามไม่หยุด กลับไปหาอาจารย์ ท่านหัวเราะ เอาไสยดำฆ่าคนแล้วมาขอแก้ ไม่มีทางแก้ เขาจะตามไปตลอดกาล ตอนนี้ผ่านมา 2 สัปดาห์ ต้อมยังตาม ปรากฏทุกคืน นั่งหัวเราะใส่ คำถาม ทำไมคนที่ตายถึงไม่ไปสู่สุคติ แต่มาติดตามผม และผมจะหลุดจากคำสาปนี้ได้ไงกัน ใครเคยเจอไสยศาสตร์แบบนี้ไหม มาแชร์กัน แต่ระวัง บางเรื่องพูดมาก มันอาจได้ยิน